อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือร้านเล็กๆ แต่อร่อยจะจัด
กับสามร้านเด็ด
ในราชบุรีต้องมากินแถมมีส่วนลดแบบจัดหนัก ได้เห็นอาหารแต่ละร้านแล้วบอกเลยครับว่ายั่วสุดๆ ท้องร้องกระจอกแถมน้ำลายสอกันเลยทีเดียว มาที่ร้านแรกกันเลยครับ ลุงหนวดข้าวมันไก่ ร้านลุงหนวดมีทั้งข้าวมันไก่ไก่ทอดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ น้ำซอสข้นๆช่ำๆอย่าลืมสั่งต้มยำรวมน้ำข้นสดร้อนๆบอกเลยครับว่าโล่งคอมากจิ้มเข้มข้นเนื้อไก่ฉ่ำจริงๆไก่ทอดก็ทีเด็ดยังกรอบ
ได้ น้ำ ไก่
ข้าวหมูแดงหมูกรอบเห็นน้ำซอสไหมครับข้นๆฉ่ำๆเลย ที่ร้านจะใช้เป็นน้ำซุปต้มยำ สั่งน้ำข้นต้มยำมาเพิ่ม แซ่บสุดๆเลยละครับ มาต่อที่ร้านสองตำและยำลืมผัว นอกจากชื่อที่จะแซ่บแล้วเมนูทั้งตำและยำยิ่งแซ่บกว่าครับตำเส้นเล็กนี่แซ่บมาก
เม
ตามด้วยยำแซลมอนหอยนางรมตำไหลบัวกุ้งสดบอกเลยครับว่านัวถึงใจจริงๆ
บอก
เจอเผ็ดๆมาต้องตามด้วยปีกไก่ทอด ผ่านมาสองร้านบอกเลยไม่ผิดหวัง ร้านที่พามาในวันนี้ สั่งผ่าน GrabFood คุ้มมาก เพราะ GrabFood เขาลดทั้งแอปแบบจุกๆ พบกับมหกรรมร้านเล็กลดใหญ่ราคาคือถูกมากเข้าไปที่ไอคอนนี้เลย
รา กด
จากนั้นแค่ใส่โค้ด Big Sale ลดไม่มีขั้นต่ำสูงสุดไปเลย
ลด ลด
หนึ่งร้อยห้าสิบแถมยังส่งฟรีด้วย
แถม
มาปิดท้ายกันร้านที่สามป้าจันผลไม้ นอกจากผลไม้ที่สดๆกรอบๆแล้วเมนูเด็ดเลยขอยกให้มะนาวคลุกกะปิเหาะผลไม้รวมคลุกกะปิเหาะครับมะนาวฝานเปลือกออกเรียบร้อยกะปิคลุกมาเข้มข้นบอกเลยครับว่าตื่นนี่ผลไม้รวมกะปิเหาะโอ้โหไม่ได้ตั้งใจจะยั่วเลยล่ะครับตามด้วยแก้วมังกรสับปะรดภูแลหวานๆต้องรีบสั่งกันเลยครับที่
เม มัน กับ
GrabFood